ไปเอาตะนางแน่ซื้อตะนางมาให้ ไปบอกผัวจะไปเอาตะนางไป โบ้นอนคากะลีฝนตกพี่น้องเลยพูนรถถีบ <laughs> รถถีบก็เอาไว้สูงแท้นั่น ป๊าดโทษพี่น้องเลย เอาไว้สูงกะลี อืม หนาวหนาว
เออสองสามมือเลยไปหุบเขา
โอ้จะไปหุดเข่าบ่
โดยสบายดี
โอ้คือตุ้ยแท้ บ่ เจ้าคือตุ้ยแท้สาวฮอนด้า เป็นเนาะขี่รถตั้งข้างก็เป็นเนาะเจ้าเนาะโอ้เก่งกันเลยเว้ยเป็นเว้ยพวกนี้ สลี สาวฮอนด้านี่พี่น้องเอ้ย เออเอา ได้บ่
เตะไปเองแก้วป่ะ
เออเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ
เตะเนี่ยนะ อ้าวนะเป็น
เอาได้บ่ ได้บ่ เออโอ้ยใครอยู่กับตัวแล้วไงเราครึ่งแพ้อยู่ดอก
กันก็เชื่อไอ้นะ
อืม เออนี่นี่นี่ นี่นี่ของสาวของเจ้า กับสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุทุกคนแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญนำเด้อพี่น้อง โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตก บ่เป็นฝนตกละล่ะได้ฝนตกไปเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตกบ่าวสลีเอ้ย อ่าชื่อไปเลย ตัวเล็กเลย อืม สาวฮอนด้าบ่ได้มาหลายมือแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวฮอนด้าบ่ได้มาหลายมือแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ได้ตะนางอันบักใหญ่มาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ผัวเจ้าไปใช้ โอ้ยแล้วแล้วบ่แล้วบ่ เออพังเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งว่าว่าคันมีงานตัวนั้นภาคทางจะเฮ็ดอีก อ่า ใส่จักสปีดป้าขึ้นตรงใดแล้ววะเออ เขาหน้า ขออนุญาตขึ้นเฮือนได้ไหมน้องเอ้ย ได้เลยวะไอ้เกือบเลยไกลๆนี่
จอสาจ้าจออันบอล
อ๋อ เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย โอ้ย สาวหน้า สาวนาเอ้ยไปเอาตะนางแน่ซื้อตะนางมาให้ไปบอกผัวจะไปเอาตะนางไปโบ้นอนคากะลีฝนตกพี่น้องเลยพูนรถถีบ <laughs> รถถีบก็เอาไว้สูงแท้นั่นป๊าดโทษพี่น้องเลยเอาไว้สูงกะลีอืมหนาวหนาว
เมื่อยสองสามมือเลยไปหุบขาวนะ
โอ้จะไปหุดเข่าบ่
โดยสบายดี
โอ้คือตุ้ยแท้บ่เจ้าคือตุ้ยแท้สาวฮอนด้าอ่ะถือถือลงก่อนลงก่อนบอกผัวเจ้าไปเอาตะนางเด้อตะนางซื้อตะนางมาให้ตุ้ยอะไรแล้วเพศอย่างมากแล้วตุ้ยหรือหนาวออกโอ้ท้องมาจักพี่น้องท้องใหญ่มาจักนี่เด้หานล้างรถเพิ่นไงจอดไว้นี่แล้วมันล้างเองมันฝนตกเอาเอาเออระวังลูกแล้วระวังลูกแล้วลูกแล้ว
ลูกมันต้องชอบเอา
ไปส่งเชื้อ
ได้ฉัน
ไป
สบายด
อืมี เฮ้ยพี่น้องเอ้ยไปไว้ลาไว้บอ Billy กินตับเจ้าได้อ่าไปหูดเข่าบ่
โดยมื้อนี้ก็ไปฝนตกกับมือ
ไปฮอนด้า
โดย
เจ้าคือตุ้ยแท้
<laughs>
เจ้าทองได้นี่
บ่เฮาเฮาสักยาสักยาคุม
โอ้สักจะคุ้ม
<laughs> โดย
เฉพาะแต่ตุ้ยผิดปกติอะไรเออมื้อนี้เฮามีตะนางกับหยังวะกับแนวกวดขี้เหงื่อมาให้เจ้า
โดย
ตะนางนะเฮาซื้อตัวยาวมามื้อนี้
โดย
อ่าเพราะว่า
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี
เออเพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาพันปลายแล้วข้อยก็เลย
โดย
ถ้ามีน่ะซื้อตะนางโตโตสั่นมาโตสั่นมามันก็บ่แม่นสั่นดอกบัดนี้ข้อยก็เลยไปเปลี่ยนเอาตัวยาวเลยซะให้มันพอดีกับเงินเพิ่นซะซื้อมาแล้วแล้วไปเปลี่ยนเอาบัดนี้
โดย โดย โดย
อยู่หลังรถนั่นแหละยาวกว่าตัวนี้อีก
โดย
เจ้าเฮ็ดพอดีเลยเจ้าใส่นี่ขยายออกอีกตัวนี้
โดย
ให้ผัวเจ้าเอามาเจ้ามานั่นใดนี่แบกเอาบ่บ่ได้ดอกก็ได้อยู่เนาะมันก็สามสิบห้าโลเนาะ
โดย
ใส่รถดีที่สุดใส่รถมาดีที่สุด
thôi nha ông ơi lựa gì màไปตนางข้างนอก
เออ
เอานอนเมื่อยสองสามมื้อปวดขา
แม่นบ่
โดย
อืมโอ้สาวฮอนด้าข่อยบ่ได้มาจอบหลายมื้อเด้พี่น้องเอ้ยเนาะคิดฮอดเพิ่นอยู่
เฮ้ยเอากินฮอดคือกัน
ก็ ก็เลยว่าโอ้ยไปจอบเฮือนเอื้อยฮอนด้าก่อนนะว่าชาวป่าแล้วแหละเฮือนเราเห็นบ่ชาวป่า
เห็นโดย
เฮือนเรา งามบ่
งาม
อืมก็ธรรมดาเอื้อยกับน้องเนาะ
โดย
แต่เจ้าโชคดีกว่าเราเด้
โดย
เจ้าโชคดีบ่อนที่ว่าเจ้าได้รถจักรนี่นะ
โดย
เราบ่มีรถจักรนั่นแหละเจ้าโชคดีบ่อนนั่น
โดย
แต่เราเราผัดได้เฮือนงามแต่ว่าเราผัดบ่มีรถจักร
มาเบิ่งประ
อืม ยังขอเงิน
โดย
ซื้อขนมบ่เออมีบ่มีเงินหน่อยบ่ใบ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 พันสองพันมีบ่ยืมตะกล้องตลอดเลยตะกล้องก็จะบ่อยากมานำ
โดย พอมาไปตะนางประหลัด อันเอากูเตา
อ๋อแม่นบ่ตัวนี้บ่อ่ะตะกล้องมันเงินตัวนี้บ่นี่
ขอบใจนะไอ้น่ะ
เออ
ขอบใจนะ
โอ้ยบ่ให้ลายดอก
ขอบใจเว้ย
เอาสองพันก็พอแหละเสื้อก็บ่ใส่มื้อหน้าใส่คันอยากได้ลายใส่เสื้อเด้อ
ขอบใจ <laughs> ขอบใจ
เออหาเงินเจ้านี่ ไปจกจ่ายเงินเวียดเราแพงแหละ
พระเจ้าลูกนาย
ผัวจะนุ่งเสื้อแล้วหรือบ่
ไป
ผัวเจ้านะให้เราไปเอาตะนาง
ชอบ จากมาอยู่เฮือน
ตะนางเฮ็ดสวนผักเจ้านะ
เฮาขุดแล้วยังบ่มีตะนางเอาไว้แบบนั้นโดย
อันนี้ เออยังมีตะนางอันนี้มีแล้วอุ้ยยาวเลยบัดนี้ตะนางเจ้ากว้างเลยข่อยซื้อมาตัวหนึงฮะซ้ำกับตัวนี้แหละ
โดย โดย
แล้วบัดนี้แหละข่อยไปเปลี่ยนใหม่
โดย
เออ ข่อยไปเปลี่ยนใหม่เพราะว่า รู้สึกว่ามันจะน้อยพอเอาตัวนั้นตัวยาวพอดีเลย
โดย
ก็เลยเอาไปเปลี่ยนเอาตัวยาวมา อ่าพี่น้องเอ้ย
นี่กับเอ้ยไพ่นี่ไปหดขาว
แม่นบ่ไปหุดเขาก็เอาไผ่แล้วทองเราก็ไปบ่
โดย ไปแล้วย่าง
โอ้แล้วย่าง
โดย
บ่เมื่อยบ่บ่ยันท้องลูกรู้บ่
เราก็เมื่อยคือกัน
ลูกแล้วนะ
แต่ขมังเขา
ขมั่งเขาบ่
โดย
เออ อืมอืมอืม
เรามีเงินก็เราอยากจ้างแต่เราบ่มีเงิน
เราบ่มีเงิน
โดย
โอ้อืมอืมเพิ่นบ่มีเงินจ้างเขาคนโหด
ไป โดย
แล้วเจ้านี่มีเงินบ่นี่
บ่มี
บ่มีเงิน
โดยกันเฮามี
แล้วข่อยมีเงินบ่ ข่อยก็บ่มีเอาเอาหยอกเอาหยอกเอาหยอกมาพี่มามา
บ่รู้เลย โดย
เอ้ยอย่าเล่นมีด มีดบาดมือนั่น
จ้า กันเฮามีเงินนะเฮาสิจ้างให้นะ
โอ้มือเท่าไรเขาจ้าง
มื้อละแสน
มือละแสน
โดย
กินน้ำเจ้าเลยบ่กินยังน้ำเจ้าเลยบ่
โดย
ไปเอาไปรับจ้างปอง มือละแสน เออไป ไปเบิ่งอยู่รถว่ามีหยังแน่ของเสาปาง เพราะว่า Billy ซื้อตะข่ายตัวหนึงมาแหละบัดนี้
เปิดมีเอ้ย
Billy ไปเปลี่ยนเอาตัวยาวเพราะว่า
ลูกไปเสียตะนางไง
เพราะว่าให้อยากให้มันพอดีกับพื้นที่ดินเราเลยนะ
โย่
พอดีเลยเสาฮอนด้าเจ้าใหญ่ตัวนี้ออกไปพุ่นอีกแล้วใส่ตะนางตัวใหญ่นี่พอดีเลย
โดยนี่ก็เฮาขุดมาแล้วแต่บ่มีตะนางเอาไว้
โอ้ยกว้างอีกเจ้าสิได้ขยายไปพุ่นอีก
โดย
อืมมามามา
อุ้ย
ไปแบกเข้ามาแบกเข้ามา
ครัวเฮาไปเอา
ผัวเจ้ามาเอาบ่
โดย
เออเออ
แล้วนี่ไม่ไปน้ำเองอ่ะ
เออ โอ้ยผลกระตกพี่น้องเนาะ Billy กะ อ่าสตูด
แบบให้เราอ่อนใกล้ขึ้นภูลงภูกันแล้วย่างนะ
เออแม่นบ่
โดย
อืม เป็นผู้ลงผู้แล้วกันย่าง
โดย
เอ้าเพื่อนนี่เขาไปใส่แล้ว เออแบบน้ำบ่สเล่ มาย่อแก๊สเครื่องซอยนะเฮ้ยคราวหนึ่งเฮ้ย
หน้าวลีมันมีเสื้อกันยาว
ฮะ
เอาว่าหน้าวลีมันมีเสื้อกันยาว
บ่มีเสียกันยาวบ่
โดย
เออ อืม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  เครื่องซองแก๊สในเพิ่นผากมากอะจักเป็นของผู้ใดเพิ่นเพิ่นผากมาให้ไปแจกบ่หรือว่าแนวใดเดี๋ยว Billy ไปกวดเบิ่งคืนก็เป็นน้องไอ้นอตตอนแรงๆพุ่นแหละ ต้องได้เอาเขาในรถได้เครื่องนี่บ่ซับบ่ได้ เออโอ้ขอยพูดแล้ว ถอยบเอาเขาในรถก็ได้ ถอยขึ้นเทิงนี่ปองถอยขึ้นเทิงนี่ นี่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 
ลูลูอยู่ชงานอยู่
แป๊บนึงเด้อระวังรถเด้อ
<laughs> หนาว
ฮอนด้า
เนี่ย เอาเราลูกเด้อกันนั่น มาเองไปละยี่ไม่ล่ะ เอง ฮะ
โอ้ยฝนตกไอ้ยัง บ่บอกกันเลยตู้รถเขาได้แล้วกันแล้วบอสลี่ ตะนางตัวนี้ใหญ่เด้
ป้าทีนี้ป้า
เออฮอนด้า
ไปไปไป
อืม เฮ้ย พวกพักเพิ่งเขาในป้าเขาป้านอกเลยบอก ฮะ ผมเป็นหยังบอก เออใส่ถังเนาะ ฮึบ เออเออ
ลูกตะกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาจะพา เอาเขามาในก่อนมันหนีบตีน ป้าโถ
อ่ะ
หนักเลยตัวนี้
อากาศเทป่ะ
บอย่อไปมาได้เอารถมาก่อน
เนอะ
ใช้รถก่อน
แล้วแม่งนี่ไม่ อืมสเกา
คักบ่ อันนี้ซื้อไปให้ข้าเจ้า ข้าเจ้าขายอยู่บ้านพุ่นแหล้วเอาหมักเพกเนี่ยเข้าไปนี่ซะ ซื้อไปกินแน่ซื้อไปขายแน่ช่วยข้าเจ้าแน่สาวฮอนด้าเอ้ยนี่ข้าเจ้าปลูกแล้วเจ้าจะได้ขายแบบนี้เด้อ
เนอะ
ข้าเจ้าปลูกแล้วเจ้าจะได้ขาย อันนี้แพงนะนี่ถุงหนึ่งสิบพันไปเลยนี่ เอาหมดเลยวะ มาถอยหลังมาพี่ มานี่ โอ้ยเอารถมาพี่เลยเฮ้ย
น่าไม่รู้ชิได้ละเออ
ถอยรถมาเลย อืม ใครอยู่นอกผัวสาวฮอนด้าขาแล้วยาวอยู่ เป็นเนาะขี่รถทั้งข้างก็เป็นเนาะจ้ะเนาะโอ้เก่งกันเลยเว้ยเป็นเว้ยพวกนี้ สลี มาเบิ่งได้สาวฮอนด้าลงก่อน ตึ๊บ โอ้ย่อผู้เดียวเลยบ่ โอ้ยแข็งแห้งขนาดผัว สาวฮอนด้านี่พี่น้องเอ้ย เออเอา ได้บ่
เตะไปเองแก้วป่ะ
เออเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ
เตะเนี่ยนะ อ้าวแล้วเปลี่ยน
เอาได้บ่ ได้บ่ เออโอ้ยใครอยู่กับตัวแล้วไงเราครึ่งแผ่อยู่ดอก
กันไปเจอไอ้นะ
อืม เออนี่นี่นี่ นี่นี่ของเจ้าของเจ้า เอา ได้ขึ้นรถอีกแล้วข่อย คนหนึงเด้อ นี่สาวฮอนด้าไม่พลอย
โดย <laughs> ไปเองด้วยชูหน่อย
อ่ะ นี่ แนวเห็ดสวนเจ้า
โดย
เออ คักได้ตัวนี้ ปลา
แฟนชูเลย
เงาเติบได้สาวฮอนด้าตัวน่ะ
โดย
เออไปลงไปเฮือนเจ้าไปมานี่
<laughs> ไป
อืม
เอาไว้ดีจังหน่อยยานเด็กน้อยรักละ
พี่น้องเอ้ย ฮะ
<laughs> นี่ไงนะ
บ่รักดอกเขาบ่รักดอก
ยานเด็กน้อยคือ
เขารักกะเฮ็ดอะไรซะ
เยอะชูป่ะ
มานี่ได้คือเนี่ย ปะปะ พี่น้อง
คนก้อยก่อนจ้ะ
ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
นะ
ฝนตกลงมาพอดีเปียกแฉะๆพอดียากพี่น้องเอ้ย
哎呦，ไง
อืม ฝนตกพี่น้อง ไปเบิ่งสวนสาวฮอนด้าก่อน เอาเปิดเพลงอีกแล้ว
<laughs> แข่งกันตั้งเพื่อนนี่ปะปัดพัดเพลงอ่ะ
ปิดเพลงก่อนเด้อคราวหนึ่งเด้อ
เนอะ
ซึ่งขนาดเนาะ
เนอะ
ปิดก่อนปองเขาเปิดเพลง โอ้ยมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ย เออตัวนี้มันสีเงากว่ากันเออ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 เหยียบยังวะ ตัวนี้มันสีเงากว่าตัวนั้นน้อยหนึ่งเด้อสาวนาเด้อ
โดย
เจ้าเฮ็ดเฮ็ดสุดดินเจ้าละเด้อ
โดย
อืม ธรรมดาหันทางนี้ฮะ ควรสิปิ้นเข้าไปพุ่นเตียงนี่ปิ้นไม่เด้อ
เป็นว่าทางใด
ให้มันตึกทางนี่ตัวนี้นะปิ้นเข้าไปพุ่น
โดย
แล้วตัวนั้นออกมาพี่มันนั่งให้ย้อนขาอันนี้เลย ไอ้ก็คนเตี้ยนี่
โดย
อืม ติดกระดุมดีๆด้วยนี่บางเสือนี่บ้าง เจ้านี่ บ่หนาวบ่ ใช้แงดบ่
หนาวกันไม่เสื้อกันยาว
อืมโอ้ยเสียขันยาว
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เสื้อน้องได้ให้
เสียน้องใดเอาให้บ่
โดย
โอ้น้องใดเราก็แพงเจ้าเนาะ
โดยเราเราเมื่อนานเว Billy ให้อัน
เจ้าไปใส่
ช่องเก็ตเลย ช่องเก็ตเลยจะให้อันนั้นตะกี้ตะกอน
อ๋อ เพิ่นให้บ่แม่นข้อยให้เพิ่นฝากมาให้
โดยแต่เราก็ให้เขาไปเลือกแต่มีแต่เสื้อใหญ่ๆเขาไปถึง
อืม เออ
เสื้อจำนี่
มันโตใหญ่มันบ่
โดย
ใช้บ่ได้มันบ่
โดย ว่าเสื้อ Billy ให้มื้อนั้นก็ถือเฮาแต่ว่ามีเสื้อแขนยาว
เออ มีเสือกันยาว
โดย
จะได้เสือกันยาว
โดย
ไป
จ้าไหนอ่ะ
กินเอียงกินยางพลาสติกหิวเข่าวะลูก โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสงสัยหิวเข่า ลูกเพื่อนสองคนเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เราลิ้น
บ่ได้ไปแก้กล้วยบ่ยามนี่
บ่ละฝนตก
เออฝนตก
ไปนั่นนะเฮาไปขุดเขา
อืมจะไปหุดเข่า
คันเฮาบ่ได้ โดยคันเฮาบ่ได้ไปขุดเขาก็ไปเอาผักกูดมื้อนี้ก็อยากไปแต่ฝนตกนะ
อืม
บ่ว่าไปบ่ได้ละทางยาก
อ่าตะตะข่ายต้องคอยซื้อมานี่ฮะมันถืออยู่เจ็ดแสนแปดสิบพัน
โดย
อ่าตัวทำอิฐนะตัวทำอิฐนะมันถืออยู่เจ็ดแสนแล้ววันนี้แหละคอยมันลื่นกันบ่ได้หลายนะผมก็เลยเอารถไปเปลี่ยนขึ้น
โดย
เอารถไปเปลี่ยนขึ้นแล้วเอาตัวเจ็ดแสนแปดสิบพัน
เออ
อ่าที่นี่มันจะยาวกว่าตัวนี้ยาวกว่าตัวนี้ก็พอดีเลยจะเฮ็ดกวมเอาดินเลยเด้อ
โดยมื้ออื่น จะปลูกเลย
เออปลูกผักเลยก็ได้เพราะว่ามันมีตะนางไงเด้
โดย
ผู้ใดละเฮ็ดซอยตัวตะนางสวนผักตัวนาเอื้อยบ่
เอื้อยเอื้อยไผ่
ปลูกน้ำกันกับเหล้าหั่นแหละ
กับลาวโดย
อืม ตะนางยาวสิเจ้าอ้อมเอาดินเลยก็ได้นี่มันยาวเด้
โดย
อ้อมเอาดินเลยก็ได้
โดย
นี่เห็นบ่ฮอดพี่เลย กว้างเติบได้
โดย
เออ
เอ้ยเละเราก็ได้ดินแล้วเราก็ดีใจแล้วเรา
ทาง ไปเละบ่
โดยมาเล่นใส่เฮา
อ๋อจังว่าข่อยบ่ฮู้เด้
โอ้โห
ฮะเพราะแม่ลินน่ะเพิ่น
โดย
เพิ่นซื้อดินจังบ่จักซื้อแล้วหรือยังจังได๋เพราะว่าเห็นเพิ่นส่ง เพิ่นส่งผู้ใดวะเบาที่หยังวะ ไอ้เฮียงบ่บ่เฮียงหยังนั่นแหละมา
โดย
ส่งมามาคุยเรื่องดินนั่นแหละ
โดย
เออเฮาก็บ่ได้ว่าหยังดอกแล้วแต่เพิ่นเพิ่นสิซื้อก็แล้วแต่เพิ่นน่ะนะ
โดย
มีแต่เฮาก็ไปเบิ่งให้อยู่เมื่อก่อนนี่ก็เบิ่งเบิ่งให้อยู่ อืม แต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเรื่องดินของสาวฮอนด้านี่ก็มีแต่ว่าซ้ำนี่ก็พอได้ปลูกแล้วของเอื้อยเนาะ
โดยสำนีก็ดีใจแล้ว
เออ พอได้ปลูกแล้วอืมๆดินน่ะข่อยไปต่อแล้วได้มันว่าข่อยบ่ต่อได้
โดย
ข่อยต่อละสิบล้านแล้วลดได้สิบล้านแล้วบ่บ่ลดเลยนะ
โดย
เออว่าบ่ได้บางเทื่อ อ่า คันสมมุติว่าผู้หนึงเว้าแนวหนึงแล้วผู้หนึงเว้าแนวหนึงมันก็สิอีกแบบหนึงได้
โดย
แบบคันมีคนเป่าหูเนี่ยก็ราคามันสิถูกลง
โดย
เออๆๆอ่าดินตัวนี้ของเมลินซื้อเขาก็บ่ได้ฮู้ได้จักไผจ่ายเงินหรือบ่จ่ายอะเพิ่นว่าบ่ทันได้จ่าย
นอกได้ถามว่า Billy มาบ่เห็นเจ้าบ่
อ๋อเขาบ่ได้ไป
โดย
เออค่อยไปอยู่หน่อยนึงกับบ่แม่นว่าบ่ได้ไปบ่ได้มันมันเบิดเวียกแล้วเด้
บ่ โดยเฮาเข้าใจ
เออมีแต่เฮาไปบ่อนอื่น
โดย
ถามเพื่อนเจ้านะบ่
โดย
เพื่อนเจ้าเฮาก็มามาอยู่เด้นี่ บ่มาจังได๋ยังหันใจเว้างาบๆอยู่นี่
โดย
เป็นยังอีกแล้ว เออ พากันนอนเว้นกับผัวเอ้ยสบายแท้นอสบายแท้นอ
เฮานอนเฮาเมื่อยหุดขาวเนี่ยแดดแน่ขึ้นภูแน่
เอ อ มาหอดปุ๊บแล้วนอนเลย
โดยเฮาเมื่อฝนตกก็เปียกหมดหมดสองเสือเฮาเฮาไปแล้วแต่ฝนตก
อืม เจ้าสีด เจ้าสีดยาคุ้มเท่าไหร่
สาวพัน
ฉีดยาคุ้มไปซื้อเศร้าพันจะเล่นลูกจะเล่น
เออสาวพันเจ้า
ฉีดยายาคุ้มนี่เศร้าพันบ่
โดย
โอ
แต่ <laughs> เฮาปะแล้วลูกเฮาจีกแล้วได้เจียนั่นนะ
้ อันคัดพังเข็มนี่เท่าไหร่
บ่ฮู้
เจ้าหูบ่พังเข็มเพราะว่า อ่าน้องใดนี่น่าจะท้องแหละคอยแนมเบิ่งหนาเรานี่
บ่แล้วเราหาก็ หาก็มา <laughs> แบบว่า หาก็มาประจำ เรา
โอ้ห้ากันมาประจำอืมโอเคเข้าใจแล้ว เออ
ขออนุญาตเด้อขอโทษต่อไปได้กันว่าผิดเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง สาวฮอนด้านี่มารยาทดีได้เพิ่นนี่โอ้ยปรับปรุงตัวไวเลย
<laughs> แบบเฮาเว้าแบบคนผู้ใหญ่เบิ่งเด้ละเฮาเว้าทั่วทีปก็ยัน <laughs> ยันผิดแล้วนะ
บ่ บ่บ่ผิดดอก
โดย
อืมๆเออ อ่า ของเจ้านี่ก็ยังเปียกอยู่เนาะ คันเทพื้นอีกก็คักอยู่ได้นี่ของเจ้านี่นะ
โดย
คันเทพื้นปูน พื้นปูนก็หมด
เฮาว่าป้าคักอะไรเฮือนครัวนอกใด
ประมาณห้าพันพู้นแหละ บ่ที่แรกหั่นข่อยก็ว่าสิบ่ได้เท แล้วบัดนี้แหละผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นว่าแนวนี้ก็มันสิได้เทสาวน่ะเพราะว่าเอาเอาแนวใดก็ได้แล้วแล้วแต่เจ้าโลดขอให้แต่ว่าได้เทพื้นแล้วข่อยก็ว่าคันเอาแต่ข่อยน่ะเฮาต้องซื้อหินไปไว้กองนึงแล้วก็อยากเทพื้นแล้วเฮาตักใส่รถข่อยมา
โดย โดย โดย
คันแม่นว่าเฮาซื้อซื้อมาเขาบ่มาส่งอยู่นี่หั้นนะ
โดย
เขาบ่มาส่งเลยแล้วจักเฮ็ดแนวใดจังว่าหั้นนะ แล้วก็ที่นี่ก็คือแบบว่าเฮาก็อย่ามันเปลืองเงินเปลืองคำผู้ใหญ่เพิ่นหลายและบางเทื่อน่ะเฮาจังบ่ได้รับเด้ถ้าบางอันน่ะที่ว่ามันมันแนมเบิ่งมันสิเป็นตาเสียเงินหลายเฮาก็บ่กล้าบอกเพิ่น
โดย โดย
เออแบบเฮาบอกเพิ่นหลายก็จักสิว่าแนวใดเกรงใจเพิ่นแน่สมมุติว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยก็เนาะข่อยเป็นคนนั้นเด้บ่แม่นว่าโอ้ยสิบล้านก็บอกสิบล้านโลดโอ้เกรงใจได้ข่อยนะ
โดย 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 ไผคือกันแหละไผเกรงใจคือกัน
อืม เกรงใจอยู่บ่
เกรงใจแหละ
ดีได้เจ้าได้รถนั่นแหละเอื้อยเจ้าเราบ่ได้รถแกว่าดีดีคนละอย่าง
โดย
อืมไปเวียดได้เลยตี้ใส่ป้ายเลย
ไปได้
เขาบ่จับบ่
บ่
กระตายยังบ่ทันใส่ยังอยู่ทางเฮือนบ่เขาใส่บ่เป็น
โดย
ฮะ
บ่โดย
อืม
ถามแล้วสั่งอยู่บ้านนี่เด้
ใส่บ่เป็น
ตามทางโดยแล้วว่าใส่บ่เป็น
โอ้ย สร้างเพิ่นสงสัยบ่ได้เฮียนหยังมาแบบแปลงซื่อๆแหละคันใส่บ่เป็น
โดย
เออ เอาบัดแล้วจังใส่เนาะว่างๆเฮาจังพากันใส่เนาะ
โดย
ว่างๆเดี๋ยวจังใส่แล้วสิเอารถเจ้าแล้วก็รถอ่าเอ้ยคอนรถน้องใดนี่ไปจอดเรียงกันเลยเดี๋ยวข่อยใส่ให้บัดเดียวเลย
โดย
เออเดี๋ยวข่อยจะใส่บัดเดียวเลย อ่าจอดเรียงกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝนก็ตกลิ้นตกลิ้นเขาเจ้าสิไปหูดเข่าบ่อยู่เทิงนะ
แม่น
บ่
เราเราแต่บ้านแปร
มาท่าหูดเข่าบ่แม่
อ่ะเราไม่ไม่ไม่ชอดเอาเอ้ย
ไปหูดเข่าบ่
เราไม่ได้ยินแบบเราหูหนวก
เออเราบ่ได้ยินหูหนวกบ่
โดย
เออเออ
อับแล้วมือไปสอดเราไอ้ไป
เออ
แล้วเราถามว่าแล้วได้เราว่าว่าเขาชุบยาบ่มันบอกแม่นเราถามว่าจะพูดข้าวบ่
อ๋อเพิ่นบ่ได้ยินเออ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 
เราไม่ได้ยินโดย
เอาคาสกะสำหรับคลิปนี้ Billy ก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Billy เด้อเนาะถ้าว่าคำใดที่เว้าบ่ถูกต้องจังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะคำวาจาตัวใดที่ว่าบ่สุภาพ Billy ก็ต้อง ขอโทษนำทางผู้ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวสิเฮาสิมาจอบดูๆเอามาจอบเบิ่งสวนผักเจ้าเจ้าเฮ็ดเด้อ
โดย โดย โดยมือ
ตะนางตัวนี้ใหญ่เด้พอเฮาไปเปลี่ยนให้เจ้าแล้ว
มืออื่นคันบ่ได้พันตกกะเฮาไปหุดข้าวอีก
เออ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 โอเค
บ่ได้อยู่เฮือนซ้ำ
อืมมันสิยาวกว่าตัวนั้นนี่เจ้าเฮ็ดเอาสุดดินเลยเด้อสุดดินทางวินเลยเด้อ
โดย โดย
เออเอาสำหรับคลิปนี้ โจะไปเพียงสำนีเด้อเอาสบายดีสบายดีเออบ๊ายบายนะโอ้ยบ่ได้บ๊ายบาย
สบายดี
เอฟ ซี โดนเลยเด้นี่
<laughs>